สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีโปรแกรมอีกแล้วนะฮะ ตามอาเร่ดิวิสัน ไปหาข้าวทานทริปที่2ป๋าจอร์จอินดี้ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็เป็นวัน รัฐธรรมนูญเนาะ เราตามอาเร่ดิวิสันคันนี้ไป แลกบัตรก่อนเพื่อนๆ ไฟเสียพังหมดแล้วเพื่อนเรา เอ้ยเสียก็สุดยอดแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามีทริป มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวมาวัดกับอาเร่ เดี๋ยวไปออกทริปกินกะเพรากันฮะ โอ้โหเสียงลั่นเลยอ้าวฟังกันนี้ก่อนเพื่อนๆ ป่าเพชรป่าเพชร เดี๋ยวเรานั่งกันนี้ ใจอ้ำ อ่ะ เสียงหน่อย ว้าเฮ้ย โอ้โหโอเค อ่ะไปกินส้มตำบักหุ่งนะเพื่อนๆ
ขอบคุณครับ ขอเพื่อนออกด้วยนะครับ
ไม่ร่มรื่นดีนะ
นะ
อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้
ไม่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็พอได้นะบ่ายๆเย็นๆนะจอดไม่ร้อนมาก ทุ่งนา
โอ้หาทริปแบบนี้ยากนะเพื่อนนะ
ท่อมันใหญ่จริงนะฝั่งนั้น
ฮะ
ท่อมันใหญ่ โอ้รถเยอะว่ะ
รถเยอะ
ทางตรงนะทางตรง
แน่ฮะ
ทางตรงเลย
เออ สะดวกทางผมนะ เออแบบนะ
รถไทยวิ่งเยอะ
ได้ ไมล์เท่าไหร่แล้วเนี่ยพูดถึงไมล์มันใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
20,000กว่าโลมาจอ
โอเค20,000 กว่าไม่เยอะ
20,000กว่าโล รถพวกนี้ผมว่าไม่ค่อยใช้กันหรอก
เออมันไม่ได้ขับทุกวัน
ใช่ ไม่ได้ขับทุกวันใช่ คือมันจอดมากกว่า
โอ้กำลังเจริญด้วย
มาแล้วใกล้ถึงร้านแล้ว
เตรียมให้เรา
ใกล้ถึงร้านแล้ว
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวมันจะเลยร้าน เราครับ
เออเจริญว่ะอะไรวะ
ก็เลยสำนักทุ่งคนเต็มเลยนะ
ครัวปากบาน
ใช่บานบาน
บาน
บานเลยอะกินแล้วบานเลยอะ
ปากบานเลย โอเค basic basic เพื่อนๆเราถึงละ เฮ้ย ทุ่งนาแวบๆโอ้เจ๋ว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  เออว่ะ อะ ทุ่งนาเลยวะเนี่ย อะ กำลังลงไอ้ โอ้ โอ้โห บรรยากาศได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาตรงไหนตรงนี้ก็ได้
แล้วแต่เลยจอเลือกเอา
ได้หมดได้หมดอ่ะเดี๋ยวขอชมวิวหน่อยตรงนี้เลย
อ่ะนี่เดี๋ยวโทษแดดไม่ส่อง
ชมวิวหน่อยโอ้ เฮ้ยได้อยู่ โอ้ ชื่อร้านอะไรนะน้องเพชร
รับปากบาส
ตำปากบาน
บาน
อย่าบานเยอะนะพลิกคัดเลือก เพศอ่ะพี่เพชร
เครื่องดื่มอะไรดี
เดี๋ยวเครื่องดื่มเอาน้ำเปล่ากัน มีปลาไหมลูกปลามีปะ ก็จัดได้สวยนะ ชมบรรยากาศหน่อยอยู่แถวพระยาสุเรนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ตำปากบานไม่ธรรมดา เฮ้ยตัวนี้แจ๋วเว้ย ชมบรรยากาศนะเพื่อนๆ ทุ่งนา แล้วก็มี ซุ้มส่วนตัวด้วย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มีซุ้มส่วนตัวด้วย นั่งแบบโต๊ะญี่ปุ่น มองไปที่ทุ่งนา ได้อยู่ได้อยู่ สวยงาม ได้อยู่ได้ คอนเทนต์ ที่จอดรถ อยู่แถวพระยาสุเรนนะเพื่อนๆ เรารีวิวไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วย ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เฮ้ยได้เว้ยได้เสีย อ่ะ ตำปากบาน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่บรรยากาศเสีย อ๋อมีห้องแอร์ด้วย มีห้องแอร์ด้วย วันนี้วันหยุดเพื่อนๆเสีย ก็ เนี่ยสั่งเลยกินได้หมดแหละ signature ของร้านอ่ะเฮ้ยได้อยู่ป่ะเมนูสวยป่ะ เล่มอย่างดีเลยป่ะ อะไรอ่ะตำน้ำตกข้าวเหนียว แล้วก็ แบบซดน้ำสักหน่อยซดน้ำเป็นอะไรอ่ะ ต้องขอบคุณป๋าเพชรป๋าโชตินะวันนี้เราออกทริปนะฮะออกทริปอีกแล้ว เป็น EP 2นะฮะ EP 2
อ๋อแต่ฝั่งนู้นไกลอยู่
EP 2 EP 2เชิญครับเชิญ ปิดกี่ทุ่มเปิด
4 ทุ่มครับเปิด 10 โมง
4 ทุ่มเปิด10 โมง4 ทุ่ม
แนะนำนี่เมนูอะไรอ่ะที่เนี่ย
โอเค เมนูแนะนำ
เขากินอะไรกัน
แนะนำอยู่หน้าแรก
หน้าแรกๆ signature
อ๋อแนะนำนี่คำว่าแนะนำ
เมนูแนะนำ
อะไรส้มตำป่าตำอะไรไหลบัว
คำว่าปากบานนี่คือเผ็ดใช่ไหมฮะ
เผ็ดครับเผ็ดมาก
อืม
ต้องกำหนดพริกไหมหรือว่าต้องเป็นสูตรของร้าน
แซ่บ
แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะถ้ากินเผ็ดได้ก็
อ่ะเดี๋ยวเธอ แนะนำร้านหน่อยอยู่ตรงไหน
ร้านครัวปากบานครับอยู่ถนน ไทยรามันครับ
ไทยละมันใช่ไหม
ใช่
โอ้
ตรงนี้มันเขต
ส้มตำอะไรไม่รู้
ตรงนี้มัน
คลองสามวาครับ
คลองสามวาเนาะ โอเคโอเค
ปูปลาร้าโคตรอร่อย
ส้มตำ
ปลากินปลาเที่ยวช่องป๋าจอร์จอินดี้วันนี้วันหยุดด้วย เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
แล้วพวกแนวพวกิหมูแดดเดียวเขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วให้ไงช่วงแบบน้ำจิ้มแจ่วมันอร่อยนะ
เป ด 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
จุดเด่นของร้านหน่อยจุดเด่น
อ่ะบรรยากาศเลยครับบรรยากาศใช่แล้วก็อาหารอร่อยครับ
บรรยากาศเนาะเฮ้ยได้อยู่ เออเพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะทุ่งนาแต่ต้องมากลางวันจะได้เห็นทุ่งนา
ลาบปลาดุกก็ใช้ได้นะช่วย
ใช่
เนาะ
อยากกินนะหรือว่าอยากกินอย่างอื่นก็สั่ง
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เคยกินแม่งวนแค่เนี้ยมาคนเดียว
อยู่แถวคลองสามวาเลยเนาะ
มาคนเดียวกินแค่ประมาณ
ใช่
โอ้
ลาบปลาดุกอันนึง
ร้านทำได้สวยงามเพื่อนๆเนี่ย
แล้วก็หมูทอดแดดเดียวอันนึงข้าวเหนียวถุงส้มตำมาอยู่แล้ว
มีหลายมุมให้เลือกแบบนั่งโต๊ะญี่ปุ่นนะแล้วก็นั่งแบบ ติดทุ่งนาวันนี้ลมยังไม่มาเนาะ
ยัง
มีปลาเปล่าลูกปลามีปลา โอ้ไม่ธรรมดาได้อยู่เสีย
กินต้มเลย
เออว่ะ
ต้ม
ชอบลองดูอ่ะมันมี
เอาที่เพชรกินได้ครับเพชรไม่กินเนื้อใช่ไหมถ้าพาสาวมาหลบมุมฟังสิ
มี
ถ้าพาสาวมาหลบมุมนี้คือแอบได้เลยเนาะ
เออป๋าจอร์จพามาได้เลย
มาจากมีนบุรีแล้วเอาสาว
เออป๋าจอร์จพามาเลย
PR มานั่งแล้วก็นั่ง คลอนั่งเคลียร์
ใช่ป๋าจอร์จพามาหลบได้เลยเนี่ยข้างหลังนะ
พามาหลบมุมได้เลยแล้วบรรยากาศ
ใช่
ยังไงก็ ปรเมียที่บ้านไม่เห็นนะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะเผื่อใครจะพา เดี๋ยวเราทำคอนเทนต์หน่อยรถป่าโชดจอดอยู่นี่ เรามาที่ร้านชื่อว่าครัวปากบานเพื่อนๆ คอนเทนต์ของเขาน่าจะเผ็ดนะ น่าจะแบบแนวเผ็ด นี่เข้ามาก็บรรยากาศ นะ ร่มรื่นนะ มองวิวทุ่งนาเพื่อนๆ ก่อนรออาหารนะฮะ เพื่อนๆชมบรรยากาศไปก่อน มีห้องแอร์ด้วยเพื่อนๆนั่งไล่แต่มุม ฮะรถจอดด้านหน้า มีห้องแอร์ ห้องแอร์ นั่งไล่หลายมุมอยู่นะเพื่อนๆส่วนมาก คนจะชอบนั่งติดชายทุ่งนาเพื่อนๆชายทุ่งนา
เหี้ยไอ้จอ
เดี๋ยวเรารอเมนูกับข้าวอันนี้มาแล้วนะฮะ
จอเนี่ยออกมาบ่อยมากเลยไอ้เหี้ย
สองเมนูแรกตำปลาร้าต้มแซ่บกระดูกอ่อน
บ้า
เป็นหมอมั้ง
โอ้ เขาไม่เอาหรอกงั้นนะ
น้ำ
เขาเห็นยายบอกว่า
นะครับแล้วก็เมนูเรา
ที่ลืมอ่ะ ลืมคำว่าลืมคือ
ครบแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามีที่ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้โหที่ยังเยอะจัด
<laughs> ด้วยขนาดนั้นนะ
ที่ยังเยอะจัด
ไม่ได้ลืมไว้ให้เราก็ได้เนาะ
ถ้าจะมา
เดี๋ยวดูแลให้บอกเดี๋ยวดูแลให้
ไม่แต่เจ้าของตรงเนี้ยนะเจ้าของตรงนี้ไม่ได้ลืมนะยังเก็บค่าเช่าทุกเดือนอยู่
เจ๊
เอาเหรอ
เจ๊
นึกว่าลืม
ถ้าจะมาที่ร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนอีกรอบนึง
อยู่ไทยรามันค่ะถนนไทยรามัน
ไทยรามัน เขตนี้คือเขตคลองสามวา
คลองสามวาค่ะ
คลองสามวานี่เจ๊เจ้าของ
เจ๊เจี๊ยบค่ะ
เจ๊เจี๊ยบ
ค่ะ
กับข้าวอร่อยมากโอ้สุดยอดสุดยอด สมราคา ปากบาน
บานเลย
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อันนี้ยังน้อยหรือเปล่า
เมื่อกี้บอกเขาเมื่อ
เผ็ดกว่านี้
เนาะ
กี้อ่อนหน่อยอ่อนหน่อย
เออ
อู้อ่ะ
คอนเซ็ปต์คือเผ็ดร้อนแรงเลยเรียกปากบานมาจากคำว่าอะไร
ตามปากเจ๊เลยจากปากเจ๊บานเจ๊เลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋
ตั้งชื่อ
อ๋อนึกว่าเผ็ด
เฮ้ย
อ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเพื่อน
เข้าใจว่าเผ็ดปากบานนะเนี่ย
เออเราก็นึกว่า
เฮ้ย
เออไปบอกเพื่อน
เผ็ดปากบานก็เผ็ดปากบานค่ะปากบานเนี่ย
อ๋อ
อาย
อันเนี้ยอย่าไปสั่งเขาเผ็ดเผ็ดแต่เผ็ดออกมา
ยอด โอ้ได้อยู่ได้อยู่
กินไม่ได้เลยครับ
ได้เลยได้เลยเพื่อนๆเราหิวด้วยเนี่ย
เฮียเรา
ยอด
เอาพูดอย่างนี้
หิว
สักทีไหม
เราหิวด้วยไอ้เหี้ย
มีงานบอกว่าเราหิวด้วย
เออ อืม
พูดอย่างนี้สักทีไหมเนี่ย
อืม
ไม่ได้ตั้งใจมากินใช่ไหมหิว
อร่อยอร่อยแล้วเราก็หิวด้วย
พี่ก็ดู
เจ๊เจ้าของเจ๊เจี๊ยบนะฮะ
อาหารครับ
อร่อยอร่อยแล้วประกันเลยต้องมาร้านนี้ต้องมา บรรยากาศ ปลาเพชรเป็นไงรสชาติ
กินบ่อยแล้วนี่ลูกค้าประจำ
สุด เผ็ดเอาเนี่ย
พี่เขาเคย
กินบ่อยมา
ประจำ
มาอยู่ไม่ใช่เหรอ
กินบ่อย
อืม
มา
มาคนเดียวบ่อยครับ
เราจะ
ใช่ไหมที่ชอบนั่งอยู่
มาบ่อย
ใช่ใช่นั่งตรงนู้นคนเดียวอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหม
นั่งคนเดียว
ที่กินหมูจุ่ม
ใช่ไม่ส้มตำมันลาบนี่แหละครับ
เออ
แต่วันนี้เพื่อนมาก็เลย
เจ๊
จำได้
มีไหมที่มีผู้สาวมา
ไม่มีมาคนเดียว
ผู้สาวมา
แกมาคนเดียวตลอดพี่เห็นแกมาคนเดียวตลอดไม่เคยแกไม่เคยพาใครมา
น่ะ
แน่ใจนะ
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แกไม่เคยพาใครมาที่นี่แต่ที่อื่นเราไม่รู้
ปัดจอดกู
ตอนนี้ต้องแอบถามว่าพาสาวมาป่ะ
นี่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 อันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดหมูแดดเดียวนี่เด็ด
ไม่ยังหรอแบบนี้
เดี๋ยวเดียว ฝรั่งฝรั่งผมสีทอง
อืม อืม
เด็ดมากเด็ดมาก
นี่เด็ด นี่เด็ด
เฮ้ยได้เลยนะ
จอดจิ้มนะ
เช้าอ่ะ
หิวจริงเนี่ย
ไอ้ยะสุดตีเนี่ย
จิ้มนี่จิ้มนี่ เจ้า
อืม
เจ้า
อืม
เจ้าแท้ๆเลยเนี่ย
ผมกำลัง
เจ้า
โอ้โห
ทำอยู่
อืม
ได้อยู่
โอ้โหอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย
กำลังทำอยู่ทำไปเสนอบางจากเรียบร้อยแล้ว
อืม
เป็นจิ้มแจ่ว
เพราะว่าเพชรว่าที่เนี่ยมันใช้มะนาวแท้ไงทั้งหมดมันไม่ได้มะนาวผสมเพราะเพชรมากิน
เหรอ
สุดยอดเลยเพื่อนๆ
ใช่ขอให้ดึก แม่งมะนาวเป็นฝานตลอด
แนะนำเลยครับตำปากบาน ข้าวร้อนๆเพื่อนๆเฮ้ยมันเป็นหมูสันนอกนะ
ครับคุณกรณ์ครับ
ตัดเป็นเส้น
ใช่
ครับ
มันหั่
ใช่
นบ้างเป็นเส้นนะฮะ อร่อย
อืมครับเพราะเนื่องจากว่าอ๋อครับได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
นี่ไงนี่ไง
น้ำมันอร่อยจริง
โอเคได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
เด็ดมาก
ได้เลยครับ
จะทดเป็นถ้วยก็
นะซดในถ้วยเลย ซดในถ้วยเลยป่ะจ๊ะ กันเองไม่มีคนอื่นหรอก
ไข้แบบใหญ่ไม่มีนะ
ไม่มีโดสบาย
อืม
โควิดผ่านไหมเนี่ย
อืม อืม
อ่ะมีไม่ใช่มีโคราชมีอะไรนะไอ้ตัวนี้อะไรนะ
อืมโอเค
มีกระเฉด
มีกระเจี๊ยบเพื่อนๆ โอ้ สุด
มันสมกับเป็นนักลิง
เฮ้ยเด็ดว่ะนี่คือสันนอกเนี่ยเพื่อนๆ
อร่อย
เป็นแดดเดียวเขา
น้ำปลาร้าเนี่ย
ถือว่าเขาก็คัดพรีเมียมมาเพื่อน เลือกสันนอกบ้าง เป็นเส้น ตัดแกนยาว เจ้า ได้อยู่รสชาติโอเคหมดเลย เรารักกันนะครับช้อนกลางไม่มีนะฮะนะลงขันหมดแล้วนะ คือก็
นี่
เหมือนกันนะฮะ
แต่ฝั่งนู้นนะชด
รักคำสิง
คิดดูหน่อยครับน้องเพชร
ดังสุดแล้ว
สุดดีแล้ว
โอ้เจ้า
เด็ดหมดเลยเว้ย แต่ว่าการแข่งขันก็น่าจะสูงมุมนี้มันเป็นร้านเยอะอยู่เนี่ยอีกร้านเมื่อกี้
ให้หมด
อีกร้านชื่อร้านอะไร
ตำร้านทุ่ง
ทำนั่นทุ่ง
ใช่
คือเอาทุ่งมาเป็น background น่ะ
โอ้โหร้านโคตรใหญ่
เหรอ
ใหญ่ที่เป่งข้างล่างเป็นน้ำอะโชดเป็นแพ กินบนแพ คือถ้าบรรยากาศร้านนี้ดีกว่า
ตรงไหนนี่เหรอ
ตรงข้ามกันเลย เลี้ยวขวากับเลี้ยวซ้าย
โอเคโอเค ไม่เราเห็นเป็นน็อกดาวน์
โอ้
คล้ายๆเป็นซุ้มกาแฟ
อืม พวกแบบนั้นนะข้างในอ่ะ มากินบรรยากาศโชด
ตรงนี้เจ๊เขาเช่าเลยแต่ว่ากว่าจะปรับปรุงนี่น่าจะใส่ไปเยอะมัน
ขึ้นแจ่วช่วย
ไม่พลาดแล้วอย่างเงี้ย
ถือว่าครับเพื่อนๆจานที่สองก็เข้า เพื่อน
ไม่ทำกินข้าวเก่งเลย
โอ้ยมันยังไม่กินอะไรเช้า
วันนี้เป็นตัวของตัวเองแล้ว
แต่เพื่อนๆนะไอ้ในช่องนะป๋าโชติเนี่ยนะ ก็คือ ที่ขับฮาร์เลย์เพื่อนๆที่เราทำคลิปไป นี่
หลุดจากวงจรลูกจ้างคนเดียว
วันนี้เขาก็
น้องก็ยังอยู่ในวงจรเลย
ทิ้งชีวิตลูกจ้างแล้วเพื่อนๆนะเขาก็มาเป็นนักธุรกิจแล้ว แต่กว่าจะเป็นวันนี้นะ story เขาก็ยาวมากเราเองก็ต้องบอกเลยว่าเป็น
เราไม่จบเราไม่จบ ไอ้เหี้ยเราไม่จบอ่ะ
ไอดอลให้เพื่อนๆได้โอ้โหกล้าเสี่ยงกล้าทำใครจะกล้าเพื่อนๆเนี่ยนะช่วงโควิด
อืม
นะลาออกช่วงโควิดแล้วก็มาผัน
นี่อ่ะ
ทำโรงงานโอ้โห
สุดจริงว่ะ
ใครจะกล้า
สุดจริง
แต่เขาก็เล่าให้พวกเราฟังว่า
สุดจริงอันเนี้ย
วิกฤตคือโอกาสช่วงที่โควิดมาเนี่ย
อืม
เขาได้แจ้งเกิด เพราะคนอื่นโรงงานปิดหมด
อืม
เขาเดินสายพาน แล้วเขาหาลูกค้า พอวันหนึ่งโควิดเปิดรสชาติลูกค้าก็ติดกันแล้ว
อืม
แล้วถามว่าราคาก็อิงกันได้แล้ว ผลสุดท้ายก็คือ เป็นคู่ค้ากันเลย จากที่เคยสั่ง
อืม
กกกกเขาอาจจะเป็นตัว มอม้าก็ได้คนที่10ก็ได้แต่ถามวันนี้ก็อยู่ต้นแล้วสอง
ไม่โทษ แล้วไอ้เจ้าเดียวอย่างรังสิตยังดีอยู่ป่าวะ เพอะเปิดเพื่อนกันหมดอ่ะ
หลายคนก็ล้มนะช่วงโควิดหลายคนก็แจ้งเกิดนะ
จริง ผมบอกอาจารย์โชติแม่งโคตรแบบฟุกนี่แห่มาได้ไงวะ
แต่ที่ล้มมาเยอะมากกว่าเกิดเอางี้
นี่บ้า แม่ง
คาเฟ่คาเฟนี้ล้มเยอะมาก
สีมือผสมดวงนะแม่งมันต้องมีทั้งคู่อ่ะ
เพราะช่วงคาเฟ่เพราะช่วงโควิดร้านต้องประกาศไม่ให้มาเจอกันป่ะ
ก็ไม่น่ารอดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
ไม่ตายก็หาได้นะเหี้ยคนเราอ่ะ